รวมสุดยอดคุณประโยชน์และหลักการทานอาหารคลีนแบบง่ายๆใน ห้า นาทีค่ะ ปัจจุบันนะคะสิ่งที่เราต้องพบเจออยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นไวรัสจากโควิด สิบเก้า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ควันรถยนต์หรือควันบุหรี่ในบางครั้งนะคะทุกสิ่งที่กล่าวมาล้วนเป็นโทษต่อร่างกายด้วยกันทั้งสิ้นเราแทบจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยค่ะทางออกที่ดีที่สุดของเราก็ควรจะทำร่างกายให้แข็งแรงไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะเมื่อพูดถึงอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะก็จะหมายถึงอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากอาหารคลีนค่ะอาหารคลีนนะคะถือว่าเป็นตัวแม่แห่งวงการอาหารเพื่อสุขภาพค่ะครั้งนี้นะคะเราจะมาอธิบายถึงความหมายประโยชน์และก็โทษของอาหารคลีนนะคะถ้าคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆได้ฟังนะคะรับรองว่าต้องอยากทานอาหารคลีนอย่างแน่นอนค่ะขอสรุปง่ายๆเลยนะคะอาหารคลีนก็คืออาหารที่ยังคงความเป็นธรรมชาติเป็นมิตรต่อร่างกายเน้นความสดใหม่หลีกเลี่ยงการปรุงแต่งทั้งสีกลิ่นรสชาติอาหารไม่ผ่านการแปรรูปใดๆนะคะคำว่าแปรรูปในที่นี้หมายถึงอาหารที่มีการเปลี่ยนสภาพเพื่อให้คงทนต่อการเก็บรักษาและยืดอายุของอาหารนั่นเองค่ะต่อมานะคะจะพูดถึงการทานอาหารคลีนแบบง่ายๆสรุปได้สี่ขั้นตอน หนึ่ง นะคะลดละเลิกอาหารแปรรูปสารสังเคราะห์ทุกชนิดเน้นอาหารที่สดใหม่ค่ะสองก็คืองดแป้งหรือข้าวขัดสีให้ทานเป็นพวกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่แทนนะคะสามเน้นผักผลไม้สี่ลดเครื่องปรุงเปรี้ยวหวานเค็มมันรสจัดก็เน้นด้วยนะคะถ้าเราทำตามหลักอาหารคลีนแล้วเราจะได้อะไรเราได้สรุปประโยชน์ของอาหารคลีนมาไว้ถึงแปดอย่างด้วยกันค่ะ หนึ่ง ห่างไกลการสะสมของสารเจือปนต่างๆเพราะว่าเราเน้นอาหารที่สดใหม่นะคะ สอง เป็นมิตรต่อระบบการย่อยนะคะเพราะเราเน้นทานผักผลไม้ค่ะ สาม ลดความเสี่ยงการทำงานของโรคลำไส้ค่ะลดปัญหาปัญหาหลอดเลือดอุดตันและอีกหลายโรคเพราะร่างกายนะคะเพราะถ้าร่างกายเราได้รับโซเดียมมากเกินไปจะส่งผลให้เกิดภาวะเสียสมดุลและเราก็จะทำให้แรงดันเลือดสูงขึ้นไปจนเกิดเป็นโรคขึ้นมาได้นะคะ สี่ ก็คือลดไขมันลดพุง ห้า ลดน้ำตาลชะลอวัยหน้าไม่แก่นะคะเพราะน้ำตาลมีส่วนช่วยในการทำให้หน้ามีริ้วรอยค่ะ หก ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังเช่นโรคอัลไซเมอร์เบาหวาน เจ็ด หุ่นดีน้ำหนักลด แปด ห่างไกลโรคค่ะประโยชน์ของอาหารคลีนนะคะมักรวมๆกันอยู่ในสโลแกนที่ว่าหุ่นดีชะลอวัยห่างไกลโรคค่ะแม้ว่าอาหารคลีนนะคะจะมีประโยชน์ที่ดีมากๆแต่ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันค่ะนั่นก็คือรสชาติและก็ราคานะคะเพราะว่าอาหารที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งใดๆเนี่ยรสชาติจะจืดไปบวกกับราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าอาหารปกติค่ะด้านรสชาตินะคะมีวิธีการแก้ไขนั่นก็คือเลือกใช้เครื่องปรุงสำหรับอาหารคลีนเข้ามาเป็นตัวช่วยในการเพิ่มรสชาติค่ะส่วนราคาปัจจุบันนะคะเนื่องจากอาหารคลีนมีให้เลือกหลายร้านมากๆนะคะเราสามารถเลือกราคาที่เป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์ของเราได้ค่ะ
โอเคครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องการลดน้ำหนักการออกกำลังกาย หรือว่าอยากจะมาเรียนรู้การทำอาหาร ก็สามารถเข้ามาในเพจของเราได้นะครับ มาพูดคุยหรือจะมาดูคลิปเก่าๆของเราก็ได้นะครับ ในลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ